สวัสดีครับ พบกับวิชาอินเทอร์เน็ตเพื่องานธุรกิจนะครับ วันนี้จะสอนวิธีการติดตั้ง wordpress เบื้องต้นนะครับ ในขั้นตอนการติดตั้งเจ้าตัว wordpress นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีในที่นี้คือเจ้าตัว web server ซึ่งในที่นี้เราจะใช้ xampp แล้วก็เจ้าตัว เว็บที่เราจะใช้ในการสร้างก็คือ wordpress นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการขั้นตอนแรกให้เราทำการติดตั้งนะครับเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็คือเจ้า xampp นะครับดับเบิลคลิก ก็จะขึ้นหน้า Pop up นะครับ กด yes อ่าจากนั้นก็ จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ กดโอเค กด next next แล้วก็เลือกตำแหน่งที่จะติดตั้งนะครับ ในที่นี้ อาจารย์จะติดตั้งไว้ที่ ไดดีนะครับ B M K สามสอง แล้วก็ backslash นะครับ สังเกตว่าตำแหน่งติดตั้งเนี่ยจะเป็น D colon backslash B M K สามสอง backslash xampp นะครับ จากนั้นกด next ครับ กด next ครับ ติ๊กถูกออกครับ กด next ครับ กด next ครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ตรงนี้ก็ ให้เราทำการรอจนกว่าจะติดตั้งเจ้าตัว xampp นะครับสำเร็จนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้เรากดปุ่ม Finish ก็จะขึ้นหน้าต่างของ xampp Control Panel ขึ้นมาให้เราทำการ Start Apache แล้วก็ Start MySQL ถ้าเกิดตอนกด Start มันมี Pop up ขึ้นมานะครับ ให้เรากดปุ่ม Allow Access นะครับ ทุกครั้งนะฮะ หลังจากที่เรา Start Service เรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม Admin ทั้ง Apache และ Admin ของ MySQL อันนี้คือขั้นตอนในการติดตั้ง xampp นะครับ ในการติดตั้ง xampp เนี่ยเราจะติดตั้งแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการแตกไฟล์เจ้า wordpress นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไฟล์ wordpress ขึ้นมา จากนั้นนะครับให้ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ wordpress คลิกที่แยกไปที่ ให้เราระบุตำแหน่งที่เราติดตั้งเจ้าตัว xampp ก็คือได้ดี บี เอ็ม เค สามสอง xampp htdoc จากนั้นให้ทำการตั้งชื่อข้างบนนะครับ โดยคลิกช่องข้างบนนะครับ แล้วพิมพ์ backslash ต่อท้าย ในที่นี้จะตั้งชื่อโฟลเดอร์นะครับเป็น บี เอ็ม เค สามสอง นะครับ จากนั้นกดโอเค เมื่อแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วปิดหน้าต่างนี้ครับ ให้เรากดปุ่ม Explorer นะครับ เพื่อดูว่าไฟล์ที่แตกมานั้นอยู่ที่ตำแหน่งถูกต้องตามที่เราต้องการหรือไม่ มันก็จะเปิดไปยังตำแหน่งของ ได ดี บี เอ็ม เค สามสอง xampp ให้เราเข้าไปที่ htdoc ครับ จากนั้นนะครับก็จะมีโฟลเดอร์ที่เราได้ทำการแตกไฟล์ไปเมื่อกี้ก็คือ บี เอ็ม เค สามสอง ข้างในก็จะมีไฟล์ของ xampp นะครับที่เราได้ทำการแตกไฟล์ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรากลับมาที่เจ้าหน้าต่างนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเราจะทำการดูข้อมูลเจ้า บี เอ็ม เค สามสอง นะครับ ก็ให้เปลี่ยนตำแหน่ง Dashboard นะครับ เป็นชื่อ บี เอ็ม เค สามสอง นะครับ จากนั้นกด Enter ครับ อ่ะก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้ง wordpress นะครับ ในหน้าต่างนี้ก็คือมันจะให้เราทำการเลือกภาษากรณีที่ถ้าเกิดกด Enter แล้วไม่ขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ รบกวนลองต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับอ่าแล้วก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือกรณีถ้าเราพิมพ์ชื่อผิดนะครับ สมมติอาจารย์พิมพ์เป็น บี ซี เอ็ม บี เอ็ม เค สามสองหนึ่ง นะครับ ถ้ากรณีขึ้น not found หมายความว่าชื่อที่เราเรียกหากับโฟลเดอร์ตรงนี้ไม่ตรงกันนะครับ ให้เราทำการตรวจสอบนะครับ หรือเปลี่ยนชื่อให้มันตรงกันนะครับโอเคนะครับ แบบนี้นะฮะอ่ะจากนั้นก็เลือกภาษาอังกฤษกด continue ครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือเขาจะให้เราตั้งชื่อ database name user password แล้วก็ทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ ก็ให้เราไปสร้างฐานข้อมูลโดยคลิกไปที่แท็บของ พี เอช พี MyAdmin นะครับ ก็คือมาจากตรงนี้นะที่เรากด admin ของ MySQL ให้เราไปกดที่ new ด้านซ้ายมือนะครับ จากนั้นให้ตั้งชื่อฐานข้อมูลก็คือเป็นชื่อเดียวกับที่เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ของ wordpress เลย บี เอ็ม เค สามสอง จากนั้นกด create ครับ หลังจากสร้างเสร็จแล้วให้เราสังเกตครับว่าจะมี บี เอ็ม เค สามสอง อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นฐานข้อมูลนะฮะ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วกลับไปที่หน้าเดิมครับ จากนั้นให้เรากดปุ่ม let's go ในขั้นตอนอการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลนะครับ ก็คือให้เราใส่ชื่อฐานข้อมูลที่เราสร้างไปเมื่อกี้คือ บี เอ็ม เค สามสอง username ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลจะเป็น root ส่วน password ในที่นี้ไม่มีนะครับ ก็ลบออก ที่เหลือตั้งเหมือนเดิมครับ กด submit กรณีถ้าเราตั้งการเชื่อมต่อฐานข้อมูลถูกต้อง มันจะขึ้นปุ่ม run the install นะ แต่ถ้าหากตั้งไม่ถูกต้องนะครับกรณีที่ถ้าเราใส่ข้อมูลในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับอลองกด submit ดูนะครับ มันก็จะขึ้นลักษณะนี้ให้นะครับก็ให้เราลองไปทบทวนดูว่าที่เรากรอกข้อมูลห้าขั้นตอนนั้นถูกต้องครบไหมนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นการตั้งค่าของเจ้าตัว wordpress นะครับ อันแรกก็คือ site title นะครับ สมมติตั้งชื่อว่า B บี เอ็ม เค สามสอง username ในที่นี้คือ username ในการเข้าดูแลระบบนะครับใส่ admin ส่วนรหัสผ่านในที่นี้ขอตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ยืนยัน password นะครับ อีเมลก็ใช้เป็น at etech นะครับจากนั้นกด install wordpress ครับจากนั้นนะครับเมื่อติดตั้ง success นะครับ กดปุ่ม login นะครับ ในขั้นตอน login นี้ก็คือให้เราใส่ admin นะครับ จากขั้นตอนที่แล้ว password หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ จากนั้นกด login ครับอ่ะตอนนี้หมายความว่าเรา login เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้ามาในระบบหลังบ้านของ wordpress นะครับ ถ้าเราจะดูหน้าเว็บของ wordpress ให้เราคลิกที่ไอคอนที่เป็นรูปบ้านนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือหน้าเว็บของ wordpress นะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราจะทำการเปลี่ยนนะครับข้อมูลโปรไฟล์เบื้องต้นนะฮะ โดยเราจะไม่ให้แสดง by admin ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราไปคลิกที่มุมขวานะครับ ไปที่ edit profile จากนั้นนะครับเลื่อน scroll bar ลงมานะครับ first name นะฮะให้เราตั้งชื่อเลยครับ นี่ครับ ชื่อจริงนามสกุลจริง nickname นะครับให้เปลี่ยนเป็นชื่ออื่น จากนั้นนะครับไอ้ตรงที่มาแสดง by admin ตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นครับที่ไม่ใช่ admin นะครับ จากนั้นให้ทำการอัปเดตโปรไฟล์ครับ หลังจากอัปเดตโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปดูหน้าเว็บอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปละ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นการตั้งค่าเวลาภาษานะครับ ก็ให้เราไปที่ dashboard นะครับ ของระบบแอดมิน ไปที่ setting นะครับ general จากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนชื่อนะ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันนะฮะ เราจะมาดูในส่วนของ Site Language นะครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ Time Zone นะครับก็คือเขตเวลาของประเทศเราก็คือบวกเจ็ดนะครับ Format Date นะครับก็เป็นวันเดือนปีนะครับ เวลาอันนี้ก็เลือกตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ Week Start On นะให้เลือกเป็น Sunday นะครับ จากนั้นกด Save นะครับ Save แล้วสังเกตว่าเมนูจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ทั้งในระบบแอดมินที่เป็นหลังบ้านและหน้าบ้านนะนี่ก็จะมีการแปลเป็นภาษาไทยให้ แต่ว่าในที่นี้ในระบบหลังบ้านนะฮะ อาจารย์จะสอนโดยใช้เมนูภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ สื่อความหมายนะครับ ก็ให้เราไปที่นี่ครับโปรไฟล์ของเราฮะ edit profile รอบหนึ่ง จากนั้นนะครับตรงภาษาตรงนี้ให้เราเลือกเป็น English ถ้าของใครเข้ามาแล้วไม่มีภาษาให้เลือกนะครับ ก็แสดงว่ายังไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะ จากนั้นกดอัปเดตอีกทีครับ อ่ะอันนี้ก็จะระบบหลังบ้านก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษ ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้ โอเคเนาะในส่วนการติดตั้งเจ้า WordPress ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ